เป็น นี่เป็นข้าวโปะที่เคยกินตั้งแต่สมัยอายุสิบหกสิบเจ็ดเลยนะ ตอนนั้น อร่อยมาก
หาหาวงกลมแล้วก็ คือแล้วก็ไปหาเลขสองที่เขากิน
เค้กนี่ข้าวโปะ นี่น้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ใช่ข้าวโปะนี่จะมันจะเป็น เป็นข้าวอะไรนะ เป็นข้าวที่ ที่ผัด กระเทียมเจียว แล้วอันนี้อันนี้เรียกอะไรนะ แม่รู้ไหม
ไม่รู้ต้องดู
อืมแล้วมีไอ้อันนี้อันนี้คืออะไรหมูหวานปะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะมีไส้กรอก แล้วก็มีไอเนี่ย
ลูกชิ้นเหรอ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับ
อ่าไส้ลูกรอกทอด
อ๋อไส้ลูกรอกแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้กระดูกหมูทอด
ลูกหมู
อ่าแล้วก็ ตับหัวใจว่าไป
ตับ อ๋อครับ
อันนี้อันนี้หมูสันทอด
อ๋อหมูสันทอดครับ อร่อยอร่อย หากินยาก ไม่ไม่ไม่เคยมีที่ไหนนอกจากร้านนี้ร้านเดียว ลองกินดูอร่อยไหม หนูลองกินนะ อร่อยใช่ไหมเออ อร่อยกินเยอะๆเลยนะลูก <laughs> อร่อยพ่อชอบกินมากตอนเด็กๆเดี๋ยวนะ ของแม่นี่เป็น ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูอ่าแม่ลองชิมนะอร่อยไหม อร่อยไหม
อืม
อืมอร่อย
เนี่ยแม่มะนาว
อืม
กินกับต้มยำ
เออกินกับต้มยำ เอ๊ะ นี่เป็น ต้มยำปลาคัง อืมปลาคัง แบบใส่ใส่พริกอะไรนะ ใช้พริกขั่วป่ะพริกขั่วมาแบบหอมมาก หอมเลยล่ะ เอาแม่ลองกินกับต้มต้มยำเนี่ยอร่อยไหม
กินน้ำหน่อย
ปลาคังอืม สดสด อืม
แซ่บมาก
ร้านนี้ไม่ผิดหวัง อร่อยมากครับนี่ ต้มยำปลาคัง นี่นี่เนื้อปลาคังแบบ เนื้อแบบเด้งๆอ่ะ นะ เนื้อสดๆเด้งๆเลยเนี่ย นะ เนื้อน่ากินมากเลยเนื้อปลาคัง ครับวันนี้พามากินร้านลูกศิษย์เท้งนะผมกินตั้งแต่ตอนอายุสิบหกเลย สิบหกสิบเจ็ดเมื่อก่อนร้านอยู่ตรงหัวแหลม ตอนนี้ย้ายมาตรงข้างโรงเรียนประตูชัยนะที่จังหวัดอยุธยา อันนี้ ข้าวโปะ เป็น อาหารที่ มีชื่อ ของร้านนี้เลย นะครับ ผมไม่เคยไปกินที่ไหนนะไปจังหวัดอื่นก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าที่อยุธยามีข้าวโปะ อร่อยครับ ชอบกินมาก กินตั้งแต่ อยู่หัวแหลมอะ ตอนนั้นอายุสิบหกสิบเจ็ด อันนี้เป็น ปูจ๋า อู้ร้อน ปูจ๋านี่ ก็อร่อย เป็นอาหารมีชื่อของร้านนี้เลย นะครับ อร่อยมาก เค้กลองลองกินปูจ๋าไหม
ร้อน
อืมแต่มันร้อนหน่อย
ก็จะหวานเลย ถ้วยมันร้อน อันนี้อันนี้อันนี้
อ่าอันนี้ไว้ไอ้ที่เดี๋ยวแกะไอ้ นี่มาก่อน จ๋ามาก่อน อันเนี้ยจะทำจากเนื้อปู อืม โอ้โหร้อนมาก จะใส่ จะใส่ไว้ใน น้ำจิ้มไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวต้องแกะออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเค้กลอง ต้องตัดออกมาแบบนี้อ่านี่ อันนี้เป็นเนื้อปูจ๋า ถ้วย ใส่ไว้แบบถ้วยขนมถ้วยอ่ะ
เขามีช้อนให้อ่ะ ไม่ใช้ช้อนนั่นตักอ่ะ
อุ้ย ช้อนบางทีมันพลาสติกบางทีมันใหญ่ อ่ะเค้กลองใส่น้ำจิ้มแล้วก็ลองกินอันนี้น้ำจิ้มหวานอันนี้น้ำจิ้มซอส ลองกินดู ลองดูดิ ระวังมันร้อนนะเอาชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้ <laughs> มันเป็นเนื้อปูนะ อืมอ่าได้กินกับข้าวก็ได้หรือกิน ไอ้เปล่าๆก็ได้ อร่อยไหมอร่อยนี่อันนี้ มาแล้ว <laughs> นะ เป็นอาหารที่ ไม่ค่อย มีที่ไหน นะครับนอกจากที่อยุธยา ที่ที่ที่ผมเจอนะ ที่อื่นไม่รู้แต่ว่าที่อยุธยาเนี่ยร้านนี้ร้านเดียวเลย